กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับความรักบาดใจนะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรวันนี้เราจะมาสอนลากหัวยังไงให้ลากหัวขึ้นแบบง่ายๆ ไม่ต้องใช้อะไรทั้งสิ้น ก็อันนี้ก็ค่อนข้างง่ายนะครับ ปุ๊บนี่ อ่ะเดี๋ยวเราปาเดี๋ยวเราพาไปดูกัน นี่มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ การตั้งค่า เราต้องตั้งค่าแบบนี้นะ การ แป๊บนึงนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามาแล้ว มาเดี๋ยวเราสอน อันนี้การเดี๋ยวเป็นอ่ะทุกคนก็ดูเลย โอเคแค่นี้นะครับ และปืนที่ถนัดที่สุดก็จะเป็นปืนนี้ ปืนนี้ แล้วก็ Desert นะครับ เดี๋ยวเราลอง Desert Desert มันลากหัวไม่ค่อยขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราเอาเป็น ปืนนี้แล้วกัน ปืนนี้จะลากหัวเกินครับ อันนี้อาจจะยากหน่อยครับ นี้อาจจะแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น โอเค ตอนนี้เราก็ลากหัวคน นี้เราก็ลากหัวได้ค่อนข้างเยอะละ นี่เป็นไง ลากหัวติดสามอ่ะ โอเค แค่มีแค่นี้นะครับ แล้วก็สอนแค่นี้ก็ บ๊ายบาย ขอบคุณที่มารับชมด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ